ไม่ชื้น งานะคะ เก็บไว้ก่อน ค่ำแล้ว ทำหลายอย่างติดต่อกันมากวันนี้นะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชม ข้าวปั้นงานะคะ จะได้อร่อยอร่อยมีประโยชน์ด้วยแหละ เอาไว้ทำข้าวปั้นงา ใส่ซุปอะไรก็อร่อย จะได้ไม่มีเม็ดดินเม็ดทราย เสร็จแล้วก็ตากอีกนะคะ ตากอีกหนึ่งแดดแล้วค่อยเก็บเนาะ จะใจเย็นมากเลยนะรอบนี้นะ ให้สะอาดนะคะ เช็ด ขั้นสุดท้ายนะคะ กรองอีกรอบนะคะ เม็ดงา เพราะว่า ใบเศษใบมันเศษใบเลยไม่ชื้น งานะคะ เก็บไว้นะ พี่สาวเอาให้นะ ก็ได้หนึ่งกระป๋องก็ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวจะทำข้าวใหม่กิน ให้สะอาดนะคะ เช็ด ใจเย็นมากเลยนะรอบนี้นะ ปลูกด้วย เก็บไว้ปลูกแล้วก็รับประทานนะคะ งาดำ เศษอะไรมาปน จะได้ไม่มีเม็ดดินเม็ดทราย ไหมไหม ขั้นสุดท้ายนะคะ กรองอีกรอบนะคะ เม็ดงา เพราะว่า ใบเศษใบมันเศษใบงา ขั้นสุดท้ายนะคะ กรองอีกรอบนะคะ เม็ดงา เพราะว่า ใบเศษใบมันเศษใบงา ตะแกรงกองมะพร้าวด้วยนะ เศษอะไรมาปน ปีนี้ได้เยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะ ปีที่แล้วปีนี้ได้เยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะ ปีที่แล้วเด็ด เยอะอยู่นั่น <laughs> กะละมังน้อยชามน้อยเลยนะคะ ก็ ค่ำ ทำหลายอย่างติดต่อกันมากวันนี้นะ โอเคนะคะขอบคุณที่รับชมก็ ค่ำ ทำหลายอย่างติดต่อกันมากวันนี้นะ โอเคนะคะขอบคุณที่รับชมปีนี้ได้เยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะ ปีที่แล้วงาก็ยังมีอยู่ รอบแรกก็กองสองขั้นตอนนะคะ รอบที่สามนะคะเนี่ย ได้ไม่ชื้น งานะคะเก็บไว้ ขั้นสุดท้ายนะคะกองอีกรอบนะคะ เม็ดงาเพราะว่า ใบเศษใบมันเศษใบปลูกด้วย เก็บไว้ปลูกแล้วก็รับประทานนะคะงาดำ ปีนี้ได้เยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะ ปีที่แล้วนะ พี่สาวเอาให้นะ ก็ได้หนึ่งกระป๋องก็ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวจะทำข้าวใหม่กิน กองไม่ให้เหลือเศษใบ เศษดินอะไรเนาะ ละเอียดกว่าเดิมนะคะรอบนี้ต้องใจเย็นมากเลยนะรอบนี้นะ นะ พี่สาวเอาให้นะ ก็ได้หนึ่งกระป๋องก็ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวจะทำข้าวใหม่กิน นะ พี่สาวเอาให้นะ ก็ได้หนึ่งกระป๋องก็ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวจะทำข้าวใหม่กิน เม็ดเล็กมากเลยนะคะ บางคนเขาจะว่า แก้วมังกรเป็นเม็ดงานะคะ รอบนี้ละเอียดที่สุดนะคะ กว่าจะ จะได้ไม่มีเม็ดดินเม็ดทราย อร่อยนะคะงานี่ คั่วให้หอมแล้วค่อยใส่ งามีประโยชน์นะ พี่สาวเอาให้นะ ก็ได้หนึ่งกระป๋องก็ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวจะทำข้าวใหม่กิน จะได้ไม่มีเม็ดดินเม็ดทราย เสร็จแล้วก็ตากอีกนะคะ ตากอีกหนึ่งแดดแล้วค่อยเก็บเนาะจะกองไม่ให้เหลือเศษใบ เศษดินอะไรเนาะ ละเอียดกว่าเดิมนะคะรอบนี้สำนี้เนาะสองนาที <laughs> ละเอียดละ ไหมไหม นี้ได้เยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะ ปีที่แล้ว ตะแกรงกองมะพร้าวด้วยนะ เดี๋ยวหาวิธีใหม่ก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ตากอีกนะคะ ตากอีกหนึ่งแดดแล้วค่อยเก็บเนาะจะใจเย็นมากเลยนะรอบนี้นะ สำนี้เนาะสองนาที <laughs> ละเอียดละ งาก็ยังมีอยู่ รอบแรกก็กองสองขั้นตอนนะคะ รอบที่สามนะคะเนี่ย อร่อยนะคะงานี่ คั่วให้หอมแล้วค่อยใส่ งามีประโยชน์นะ พี่สาวเอาให้นะ ก็ได้หนึ่งกระป๋องก็ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวจะทำข้าวใหม่กิน ไหมไหม อร่อยนะคะงานี่ คั่วให้หอมแล้วค่อยใส่ งามีประโยชน์อร่อยนะคะงานี่ คั่วให้หอมแล้วค่อยใส่ งามีประโยชน์นี้ได้เยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะ ปีที่แล้ว เดี๋ยวหาวิธีใหม่ก็ได้นะปลูกด้วย เก็บไว้ปลูกแล้วก็รับประทานนะคะงาดำ เสร็จแล้วก็ตากอีกนะคะ ตากอีกหนึ่งแดดแล้วค่อยเก็บเนาะจะนี้ได้เยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะ ปีที่แล้วกองไม่ให้เหลือเศษใบ เศษดินอะไรเนาะ ละเอียดกว่าเดิมนะคะรอบนี้หยดเยอะแยะเลยนะคะ สองนาทีแล้ว สามก็แล้วกัน หากก็ได้กองไม่ให้เหลือเศษใบ เศษดินอะไรเนาะ ละเอียดกว่าเดิมนะคะรอบนี้นะ พี่สาวเอาให้นะ ก็ได้หนึ่งกระป๋องก็ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวจะทำข้าวใหม่กิน ปีนี้ได้เยอะเพราะว่าเราปลูกเยอะ ปีที่แล้วก็ ค่ำ ทำหลายอย่างติดต่อกันมากวันนี้นะ โอเคนะคะขอบคุณที่รับชม ใจเย็นมากเลยนะรอบนี้นะ เสร็จแล้วก็ตากอีกนะคะ ตากอีกหนึ่งแดดแล้วค่อยเก็บเนาะจะ ให้สะอาดนะคะ เสร็จ